โอ้มีร้องไห้มีร้องไห้
บอกว่าไม่ต้องทำให้เอาสภาพเดิมใช่ไหมใครบอกครั้งที่แล้ว เอาสภาพเดิมโทรมๆไปรับได้ยังไงบอกผมนะ นิสัยผมเนี่ยต้องรู้ ไม่ใช่ไปโชว์ใครแล้วโทรมๆเนี่ยผมไม่ได้เลยนะไม่เอายังไงต้องอัดเข้าไปเต็มที่เลยนี่อัดไปแบบ เงินยังไม่รู้จะเอาจากที่ไหนอัดไปก่อน นิสัยแบบเนี้ยแบบ
3 อาทิตย์ ค่ะพี่การฟังน้องขาต้อง นี่หูอยู่นี่ อะไรนะคะ น่ารักน่ารักน่ารัก
เพราะว่าลอยไปแล้ว ดึงลงดึงกลับ
ไม่อุ้มไม่อุ้มไม่มีใครอุ้มไม่มีใครอุ้ม สมควรที่อยู่ต่อเลย
ไม่ดูแลอะไรกันน่ารัก
เต้น